ข้อสอบวิชาเอกสังคม ข้อใดเป็นการนับถือตามความเชื่อของศาสนาที่สัมพันธ์กันมากที่สุด ตอบ ศาสนาพุทธและศาสนาเชน ข้อใดมิใช่องค์ประกอบของศาสนาที่สำคัญที่บางศาสนาไม่มี ตอบ นักบวชและศาสดา ข้อใดมิใช่ความสอดคล้องกันของศาสนาสากล ตอบ สอนให้มนุษย์ปฏิบัติตามพิธีกรรมเสมอ ความต้องการและมีชีวิตที่ราบรื่น จัดว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องใด ตอบ การเกิดของศาสนา ข้อใดมิใช่ความสอดคล้องของศาสนากับหลักวิทยาศาสตร์ ตอบ การอธิบาย หากวิธีการออกบวชของเจ้าชายสิทธัตถะ แนวทางใดมีความเป็นไปได้สูงที่เป็นศาสดาเอกของโลก ตอบ สังคมเต็มไปด้วยปัญหาต้องแก้ไข วิธีการสอนของพระพุทธเจ้าสามารถนำมาปรับใช้ได้ในปัจจุบันคือเรื่องใด ตอบ การสรุปหาเหตุผลด้วยตนเอง ข้อใดเป็นลักษณะประชาธิปไตยของพระพุทธศาสนา ตอบ การแบ่งอำนาจหน้าที่ฝ่ายบริหารและฝ่ายวินัย การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าหมายความว่าอย่างไร ตอบ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีความทุกข์ องค์กรทางศาสนาควรจะปรับเปลี่ยนบทบาทอย่างไรเพื่อให้คนในสังคมเกิดการพึ่งพาตนเอง ตอบ ปลูกฝังให้คนในสังคมมีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพ แทนการรอโชคลาภ ข้อใดสอดคล้องกับกฎแห่งกรรมในพระพุทธศาสนา ตอบ ปลูกพืชใดย่อมได้ผลนั้น คำสอนเรื่องกรรมในพระพุทธศาสนาสำคัญอย่างไร ตอบ ทำให้เราเข้าใจว่าเราคือผู้ลิขิตชีวิตเราเอง กรรมตามหลักของพระพุทธศาสนาหมายถึงสิ่งใด ตอบ การกระทำที่เกิดจากความจงใจ ความสัมพันธ์ตามธรรมชาติของเหตุกับผลในหลักกรรมเป็นอย่างไร ตอบ เจตนาเป็นเหตุให้เกิดผล ความทุกข์ในพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไร ตอบ สรรพสิ่งมีความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน พระพุทธศาสนาสอนว่าเราควรปฏิบัติต่อทุกข์อย่างไร ตอบ รับรู้ว่าเป็นความจริงของชีวิต ทุกข์ตามหลักอริยสัจสี่หมายถึงอะไร ตอบ ความไม่สบายทางกายและทางใจ ข้อใดเป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ตอบ อนัตตา ข้อใดคือคำตอบเกี่ยวกับอริยสัจสี่ที่ถูกต้อง ตอบ รู้ทุกข์ ละสมุทัย ทำนิโรธให้แจ้ง ทำมรรคให้เกิดมี สัมมาอาชีวะ ตรงกับความหมายในข้อใด ตอบ ชอบด้วยธรรมและกฎหมาย สำนวนในข้อใดตรงกับความหมายของสัมมาทิฏฐิ ตอบ คนดีตกน้ำไม่ไหล ข้อใดคือความหมายที่ถูกต้องที่สุดของสัมมาสมาธิในพระพุทธศาสนา ตอบ การมีจิตใจสงบนิ่ง การรู้แจ้งชัดว่าชีวิตคืออะไร ชีวิตเป็นอย่างไร และชีวิตที่ดีควรเป็นอย่างไร ได้แก่ข้อใด ตอบ ขันธ์ห้า มรรคมีองค์แปด ไตรลักษณ์ หลักธรรมในข้อใดของศีลห้าในพุทธศาสนาที่ตรงกับหลักธรรมในศาสนาอื่น ตอบ การไม่ลักขโมย พระพุทธเจ้าทรงสอนกฎไตรลักษณ์เพื่อวัตถุประสงค์อะไรเป็นอันดับแรก ตอบ ไม่ให้ประมาท หลักธรรมที่เน้นการละชั่ว ทำดี และชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ตรงกับข้อใดมากที่สุด ตอบ โอวาทปาติโมกข์ วิญญาณในพระพุทธศาสนาหมายถึงอะไร ตอบ การรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ บรรดาสิ่งที่เกื้อกูลให้คนได้รับความสำเร็จ ข้อใดสำคัญที่สุด ตอบ ตั้งตนไว้ชอบ ข้อใดคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรียกพ่อแม่ว่าเป็นพรหมของลูก ตอบ เป็นผู้ให้กำเนิด นิพพานสุขมีความหมายว่าอย่างไร ตอบ ความสุขที่เกิดจากการละกิเลสได้ ข้อใดมิใช่ความหมายของศรัทธาในพระพุทธศาสนา ตอบ ความเชื่อมั่นในความเป็นอมตะของวิญญาณที่ต้องคอยรับผลกรรม ข้อใดมิใช่ผลของการปฏิบัติตามหลักศรัทธา ตอบ มีความปิติ การให้ทานตามคำสอนของพระพุทธศาสนามีจุดประสงค์หลักเพื่ออะไร ตอบ เพื่อให้ตนได้ทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่นที่ขาดแคลน สมาธิที่พระพุทธศาสนาสอนคืออะไร ตอบ การกำหนดลมหายใจเข้าออกเพื่อให้ใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การที่มนุษย์ไม่มีความคิดที่จะรู้ชั่วรู้ดี แสดงว่ามนุษย์ผู้นี้ในทางพุทธศาสนาบ่งบอกว่าเป็นเช่นใด ตอบ คนไม่มีปัญญา ในพระพุทธศาสนาสิ่งใดเป็นมูลเหตุของการเวียนว่ายตายเกิด ตอบ อวิชชา ข้อใดคือคำตอบที่เกี่ยวกับอริยสัจสี่ที่ถูกต้อง รู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งทำมรรคให้เกิดมี พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ปฏิบัติอย่างไรกับสมุทัย ตอบ ให้ละทิ้ง หลักธรรมใดที่จัดอยู่ในทุกข์แห่งอริยสัจสี่ ตอบ นามรูป โลกธรรมแปด อริยสัจสี่เป็นพื้นฐานของหลักธรรมทั้งหลายเพราะเหตุใด เป็นหลักแสดงถึงความเป็นเหตุและผล อริยสัจสี่โดยสาระแล้ว ได้แก่เรื่องเกี่ยวกับอะไร ตอบ ความจริงสองส่วนที่เป็นเหตุเป็นผลแก่กันและกัน คำสอนเรื่องอริยสัจสี่ให้แนวทางในการแก้ปัญหาเราอย่างไร ตอบ จงวิเคราะห์ปัญหาให้ชัดแจ้ง แล้วเราจะพบสาเหตุของมัน และกำหนดวิธีแก้ไขได้อย่างถูกต้อง ข้อใดเป็นความหมายของสมุทัยในอริยสัจสี่ ตอบ ความเกียจคร้านทำให้เกิดความยากจน การที่รัฐบาลพยายามแก้ปัญหาฉ้อราษฎร์บังหลวงจัดอยู่ในอริยสัจข้อใด ตอบ มรรค พระพุทธศาสนาสอนว่าเราควรปฏิบัติต่อทุกข์อย่างไร ตอบ รับรู้ว่าเป็นความจริงของชีวิต ทุกข์ตามอริยสัจสี่หมายถึงอะไร ความไม่สบายกายและทางใจ คำสอนของพระพุทธศาสนาที่ว่าชีวิตเป็นทุกข์หมายถึงข้อใด ตอบ ความทุกข์เป็นข้อเท็จจริงของชีวิต ความทุกข์ในพุทธศาสนามีความหมายอย่างไร ตอบ สรรพสิ่งมีความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน เมื่อมีความทุกข์จะใช้กลวิธีใดในการแก้ทุกข์ ตอบ พยายามทำลายกิเลส ตัณหา และราคะให้หมดไป นิพพานสุขคืออย่างไร ตอบ ความสุขที่เกิดจากการละกิเลสได้ การบรรลุนิพพานมีความหมายใกล้เคียงกับข้อใดมากที่สุด ตอบ การไม่อยากได้อะไร การที่จะบรรลุนิพพานได้ จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนในเรื่องอะไรบ้าง ตอบ ศีล สมาธิ ปัญญา การไม่กระทำความชั่ว การทำแต่ความดี การชำระจิตใจให้ผ่องใส ตรงกับหลักธรรมคำสอนข้อใด ตอบ ศีล สมาธิ ปัญญา ตามคติพุทธศาสนา บ่อเกิดของการทำความชั่วคือข้อใด ตอบ โลภะ โทสะ โมหะ กรรมตามหลักพุทธศาสนาหมายถึงอะไร ตอบ การกระทำที่เกิดจากความจงใจ ข้อใดสอดคล้องกับกฎแห่งกรรมในพระพุทธศาสนา ตอบ ปลูกพืชย่อมได้ผลนั้น ข้อใดเป็นความเข้าใจเรื่อง กรรม ในพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้อง ตอบ ตามบุญตามกรรม การทำกรรม ตามหลักของพระพุทธศาสนามีลักษณะอย่างไร ตอบ เป็นการกระทำที่มีความจงใจและมีเจตจำนง คำสอนเรื่องกรรมในพระพุทธศาสนาสำคัญอย่างไร ทำให้เราเข้าใจว่าเราคือผู้ลิขิตชีวิตเรา ข้อใดคือลักษณะเด่นที่สุดของพุทธศาสนา ตอบ การสอนให้มนุษย์พึ่งพาตนเอง เรื่องภพภูมิ สัมพันธ์กับหลักพุทธศาสนาเรื่องใด ตอบ กรรม เรื่องกฎแห่งกรรมในพระพุทธศาสนาสอดคล้องกับเรื่องใด ภพภูมิ กฎธรรมชาติ กฎแห่งกรรมอยู่ในหลักธรรมใด ตอบ นิยามห้า หลักธรรมข้อใดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงถึงองค์ประกอบแห่งชีวิตของมนุษย์ เบญจขันธ์ หลักธรรมข้อใดเป็นคำสอนที่อธิบายธรรมชาติของมนุษย์ตามหลักพระพุทธศาสนา ตอบ เบญจขันธ์ คำสอนเรื่องขันธ์ห้าในพระพุทธศาสนามุ่งแสดงให้เห็นลักษณะอะไรของชีวิต ตอบ ชีวิตเกิดจากองค์ประกอบ5ประการ และองค์ประกอบเหล่านั้นผันแปร วิญญาณในขันธ์ห้าหมายถึงข้อใด การรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ วิญญาณในพระพุทธศาสนามีความหมายอะไร การรับรู้โดยผ่านตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ วิญญาณในพระพุทธศาสนาหมายถึงอะไร ตอบ จิตซึ่งมีหน้าที่เป็นตัวการรับรู้ คำว่า วิญญาณในขันธ์ห้าหมายถึงข้อใด การรับรู้ที่เกิดจากอายตนะหก ตามทัศนะของพระพุทธศาสนา อะไรเป็นแรงกระตุ้นให้มนุษย์เกิดการกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอบ สังขาร คำว่า สังขารในขันธ์ห้าหมายถึงข้อใด ตอบ แรงจูงใจที่ผลักดันให้มนุษย์กระทำการใดๆ ถ้าเราเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งแล้วจำได้ว่าสิ่งนั้นคือดอกกุหลาบแดง ขั้นตอนนี้คือส่วนใดของขันธ์ห้า ตอบ สัญญา ข้อใดแสดงภาวะจิตที่มีเวทนาขันธ์ ตอบ สุนีรู้สึกเฉยๆ เมื่อได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียน ไตรสิกขาพัฒนามาจากอะไร ตอบ มรรคมีองค์แปด หลักธรรมใดสามารถนำไปฝึกอบรมกายวาจาใจให้เกิดคุณธรรม มีความรู้ถูกต้อง และรู้จักดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ตอบ มรรคมีองค์แปด อริยมรรคใดเกี่ยวข้องกับไตรสิกขาที่ว่าด้วยปัญญา ตอบ สัมมาทิฏฐิ มรรคมีองค์แปดข้อใดเป็นองค์แห่งปัญญา ตอบ สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะ คุณธรรมฝ่ายปัญญาที่ส่งเสริมการมองโลก และชีวิตตามความเป็นจริงในมรรคแปด ได้แก่ข้อใด ตอบ สัมมาทิฏฐิ และสัมมาสังกัปปะ สำนวนข้อใดตรงกับความหมายของสัมมาทิฏฐิ ตอบ คนดีตกน้ำไม่ไหล ข้อใดคือความหมายที่ถูกต้องที่สุดของสัมมาทิฏฐิในพุทธศาสนา ตอบ การมีจิตใจสงบนิ่ง ปัจฉิมโอวาทที่ว่า ท่านทั้งหลายจงยังกิจของตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด สอดคล้องกับมรรคมีองค์แปดในข้อใด ตอบ สัมมาสติ การคิดออกบวชจัดเป็นอริยมรรคข้อใด สัมมาสังกัปปะ สัมมาอาชีวะหมายถึงข้อใด ชอบด้วยกฎหมายและธรรมะ ข้อใดแสดงว่ามยุรีเป็นผู้มีสัมมากัมมันตะ ตอบ มยุรีซื่อสัตย์กับสามีเสมอ ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่า ไตรลักษณ์ ตอบ สามัญลักษณะ ไตรลักษณ์ในศาสนาพุทธหมายถึงข้อใด ตอบ ลักษณะทั่วไป3ประการของสิ่งทั้งปวง ข้อใดเป็นลักษณะของบุคคลที่ยึดถือหลักไตรลักษณ์เป็นพื้นฐาน ตอบ การมีจิตใจที่ชอบปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ คุณป้ามีความทุกข์ใจมากเมื่อพบว่ามีรอยย่นที่หางตา ความทุกข์นี้เกิดขึ้น เพราะท่านไม่เข้าใจธรรมะในข้อใด ตอบ ไตรลักษณ์ นายเก่งเป็นคนจริงจังกับชีวิตมาก เมื่อได้ก็ดีใจสุดขีด เมื่อเสียใจก็เสียใจสุดขีด จนกลายเป็นคนเจ้าทุกข์เจ้าอารมณ์ แสดงว่านายไก่ยังเข้าไม่ถึงคำสอนเรื่องใดของพระพุทธศาสนา ตอบ ไตรลักษณ์ ท่านไม่สามารถลงอาบน้ำในแม่น้ำสายเดียวกันได้ถึง2ครั้ง คำกล่าวนี้แสดงให้เห็นถึงลักษณะใดแห่งความจริงในพระพุทธศาสนา ตอบ อนิจจาลักษณะ